เปิดประวัติรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 พระองค์พระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 เป็นพระราชโอรสในสมเด็จย่า ประสูติที่สหรัฐอเมริกา พระองค์ท่านครองราชย์ยาวนานถึง 70 ปี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ปกครองประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ผลงานหรือพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 นั่นก็คือ ผมยกมาสองหัวข้อครับ หัวข้อแรกนั่นก็คือการพัฒนา โดยหัวข้อแรกการพัฒนานั่นก็คือ ทรงมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศไทย โดยมีโครงการพระราชดำริ โดยมีโครงการพระราชดำริมากมายนะครับผม หัวข้อที่ 2 ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม โดยหัวข้อนี้ก็คือ ทรงเป็นที่สรรเสริญในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทรงได้รับรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์จากสหประชาชาตินะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ครองราชย์ 70 ปี <coughs> พระองค์ครองราชย์ 70 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2489 จนถึงปี พ.ศ. 2559 และเสด็จสวรรคตในปี พ.ศ. 2559 ในวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ครับผม ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ